ไฮโซปอตอบกรรชัยปมเสียงในคลิปเอาเพื่อนมานี่ยังรอกระติกตอบ สวัสดีครับคุณผู้ชมจากกรณีที่คลิปล่าสุดนะครับแตงโม นิดาก่อนเสียชีวิตพลัดตกจากเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาแตงโมได้ร้องเพลงจากนี้ไปจนนิรันดร์ที่เป็นเวอร์ชั่นของตัวเองที่ร้องนั้นนะครับแต่หลายคนก็พากันโฟกัสมีบางส่วนบางท่อนนะครับได้ยินเสียงผู้ชายปริศนาพูดถึง2ครั้งว่าเอาเพื่อนมานี่หลังจากท่อนที่แตงโมร้องจะเป็นลมโอบเธอเมื่อร้อนใจต่อด้วยนะครับต่อด้วยเสียงผู้หญิงพูดว่าโมมันพูดยากล่าสุดนะครับมีการรายงานจากตำรวจนะครับตอนหนึ่งแถลงคดีการเสียชีวิตของแตงโมว่ากรณีของคลิปแตงโมตอนนี้รอคุณกติกว่าเสียงผู้ชายตะโกนเป็นใครถ้าไม่มาตอบก็ต้องออกหมายเรียกซึ่งในขณะที่ทางด้านไฮโซปอนะครับบอกกับหนุ่มกรรชัยว่าตนไม่ได้ยินเสียงนั้นในวันนั้นแต่เหตุการณ์นี้ตนไม่เชื่อว่าจะเป็นเสียงประสงค์ร้ายไม่คิดว่าเสียงนี้จะทำให้แตงโมรู้สึกไม่ดีเพราะหลังจากนั้นนะครับช่วง4ทุ่มและคลิปนี้นะครับคือช่วงเวลา 2 ทุ่ม 26 นาทีแตงโมก็ยังถ่ายรูปกับกระติกด้วยอารมณ์ดีปกติ